สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมีข่าวดีสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับ ที่มีความสามารถในการขับรถเก็บเกี่ยวครับ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเกี่ยวข้าวหรือข้าวโพดนะครับ ทางบริษัทของเราครับเปิดรับสมัครพนักงานขับรถเก็บเกี่ยวข้าวและข้าวโพดครับจำนวนมากครับ โดยคุณสมบัตินะครับก็คือ 1ครับเป็นเพศชายครับที่มีร่างกายแข็งแรง 2. มีใจรักในการทำงานการเก็บเกี่ยวนะครับผม 3. สามารถขับเทรลเลอร์หรือรถบรรทุกได้ยิ่งดีเลยครับ 4ครับสามารถทำงานได้ทั่วทุกภูมิภาคนะครับ อย่างเช่นนะครับ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสานครับ ส่วนสวัสดิการที่ท่านจะได้นะครับ 1ครับ ค่าแรงขั้นต่ำ 2 ค่าหัวไร่ 3 ค่าเบี้ยเลี้ยงต่างๆนะครับ 4 ประกันสังคม 5 ประกันสุขภาพ 6 ประกันอุบัติเหตุ และ 7 ครับ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ และรถเก็บเกี่ยวที่ท่านจะได้ขับนะครับ จะเป็นดังนี้เลยครับ รถเก็บเกี่ยวที่ท่านจะได้ขับครับคือรถเก็บเกี่ยวของเกษตรพัฒนาครับเจ้าช้างไวไฟนะครับรุ่น X Series ครับโดยเป็นรถเกี่ยวที่สามารถเกี่ยวได้ทั้งข้าวและข้าวโพดนะครับ และที่สำคัญมีหัวแอร์ครับท่านทำงานสนุกแน่นอน ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับ สนใจนะครับ สามารถติดต่อมาที่ได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้เลยนะครับ ผม ติดตามเราตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เกี่ยวดีเกี่ยวใจไว้ใจเราขอบคุณครับ